รีบรีบรีบหน่อย
อุ้ยเจอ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 
ครับไปเยี่ยมพี่บัวครับ
ผู้สาวตกใจผู้สาวตกใจ มาถามผู้สาวเบิ้ง
หมากระไดเนาะ
เฮ้ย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 
สองตัวนี่ผู้นี้
เฮ้ยผู้สาว
นาโนเป็นพี่
เฮ้ยเฮ้ย
นาโนเป็นพี่โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องดาวนะคะแต่งตัวหล่อจะไปไหนกันเนาะนี่ค่ะ จะไปไหนครับ
จับมันจับต้องขึ้นพอ
อ้วนครับจะไปไหนครับ ทำไมแต่งตัวหล่อจะไปไหนครับ
คนเป็นลูกกตัญญูเนาะกตัญญู
เป็นลูกกตัญญู
ครับ
อ่าจะไปไหนคะ
อ่ารอติดตามครับไปเรื่อยๆครับ
โอ้ให้รอติดตามไปเรื่อยๆ
อุ้ยอุ้ย
แต่รู้สึกว่าลูกชายแม่แม่ เอฟ ซี แต่งตัวอย่างหล่ออย่างเท่เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะนี่
เอา เอา
โอ้โหร้อนแดดครับผมบอกว่าร้อนร้อน
มันแดดมันห่อนดิกระบอง
ต้องผมต้องใส่หมวกครับ
เอากระมัมบางคือพอ
เดี๋ยวผมจะไม่สบายครับ
จะไม่สบายกระมัมบางคือพอเอา
โอ้กระหม่อมบางคือพอ เออว่าสั้น
เอา
รอดูนะคะแม่ เอฟ ซี ว่าน้องดาวจะได้อะไรนะคะ
มามาหมุน
จะไปไหนนะคะติดตามคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ
มา เอามา
โอ้โห
นะนอนลงจับ นอนลง เอานอนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ
จับจับนอนลง เอา
โอ้โห
เอามาจับเอาเอา
อ้าวเขาจะเอาอ้อยไปไหนกัน
โอ้ย
โอ้โห
ไปหาคนคน
ดูค่ะเขาจะเอาอ้อยไปไหนกัน
คนที่มีพระคุณเอา
โอ้เอาอ้อยไปหาคนที่มีพระคุณ
ที่ที่เอาเอา
โอ้ เอฟ ซี ว่าเป็นใครคะ เอฟ ซี ว่าเป็นใครเนาะ
เอาลุกขึ้นเอาจับใส่พอลุกขึ้น
จะเป็นแม่แป้งหรือเปล่า
เอามาลุกขึ้นเอา
แม่แป้งก็ไม่น่าจะใช่เนาะเพราะว่าแม่แป้งอยู่ด้วยกับน้องดาวไปแล้วคร
เอา มัดไปเอาลุกขึ้น
ับ
อ่าเอาเฮ้ย แต่ก่อนเห็นแต่ช้างลากไม้นะครับ
แต่ก่อนเห็นแต่ช้างลากซุง
ลากซุงบ่เอา
อ่าตอนนี้มาเห็นช้างลากอ้อย
เอาเอา เอามาจับต้องผิดแต่จับบ่เป็น
ไปจับไปไปอันนี้พ่อไปที่พ่อมัดเอง
เดี๋ยวมัด เอา เอาจับไปเอา เอาเฮ้ยอ่า
ไปจับฟังปุ่นไหมพ่อ
ไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย เอาเออ
โอ้แต่ก่อนเคยเห็นแต่ช้างเอาช้างเพื่อนะเคยเห็นแต่ช้างลากซุงนะคะตอนนี้จะมาเป็นช้างลากอ้อยครับวันนี้
เอ้ยอย่าไปลอยของอันนี้เจ้า
อ่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับวันอ่ามีแม่แม่
อ่า
เอฟ ซี นะครับพ่อพ่อ เอฟ ซี สั่งจองออเดอร์อ้อยให้ผมเยอะนะครับผมจะเอาไปฝากผู้ที่มีพระคุณครับวันนี้
ฮะ คนละวันคนเก่งต้องอยู่นี่
รางวัลคนเก่งต้องอยู่กับพ่อไปค่ะเราจะดูบั้นท้ายอันอวบอันของเขานะคะโอ้โหดูนะคะแม่พุ่งกระอ้อยแม่มาไปน้ำกันแท้
ติดตามไปเรื่อยนะครับ
ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูด้านหน้าด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะถึงพ่อถึงผู้มีพระคุณหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอ้อยจะถึงผู้มีพระคุณหรือเปล่า อย่าบอกนะ ว่าอ้อยไปฝากพี่เสือ
ไม่รู้ละ
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ย
งั้นเรารอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ เอาเอาเอาหอดผู้มีพระคุณมานอกพี่เดือน
เอาไป
พี่เดือน
เดี๋ยวไป
พี่เดือน พี่เดือน ไปแล้ว เดี๋ยวให้ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เดือน พี่เดือนญาติญาติพี่เดือนญาติญาติ ไปแล้วครับ แม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอ้อยจะถึงผู้มีพระคุณหรือเปล่านะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ
ไปด้านหน้าด้วยแม่
เป็นไงครับน้องดาว โอ้พี่หลงก็จะไปนะคะพี่หลง พี่หลงไปเป็นกำลังใจให้ดาวด้วย โอ้โห สู้ไม่สู้
สู้สู้ บน
ดาวสู้ไม่สู้
บนสู้ไม่สู้บนเอาสู้ไม่สู้บน บนสู้ไม่สู้
สู้ไหมครับ
สู้
โอ้สู้ครับสู้สู้
เฮ้เฮ้
สู้ครับสู้
แต่ก่อนเห็นแต่ทางลากไม้ลากซุงอันนี้ลากอ้อยครับ
โอ้โห
อ่า
ไปแล้วครับ ไปไหนเนาะ เอฟ ซี ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหดูดูขอดูบั้นท้ายนะคะ ดูค่ะอ้อยก็โยกไปตามบั้นท้ายของน้องดาวนะ โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โอ้ยคือแต่น้อยพอเอ้ย
อ๋อ
ไปแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ รีบรีบรีบนะ รีบรีบรีบอ่าอ่าอ่า ไป อ่า
อ๋อ สิบ
ไปส่งคนที่ผู้มีพระคุณครับ
สิบไปพูดละค่ะ โอ้ รีบครับรีบ พ่อไม่ต้องจับผมครับ
ไป
พ่อไม่ต้องจับผมครับ ดูนะคะพ่อไม่ต้องจับนะ ไปเองครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำปุ่นไปที่ไหน
ก็เสมออยู่
โอ้ย ลูกเป้าจะลูกใครโอ้ย โอ้ยหลง
พี่หลงกันยังแลนหัวน้องอยู่ ไปแล้วครับ แม่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ลุ้นนะคะ ลุ้นไปด้วยกันว่าน้องดาวจะเอาไปฝากใคร ฝากพี่เสือหรือเปล่าพี่เสือกินได้เหรออ้อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เป็นยัง โอ้อ้อยไหลอ้อยไหล โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักมากเลย
เอา เอาเอา
ไปบ้านซุ้มเขียวจริงๆจะไปฝากพี่เสือหรือเปล่าพี่เสือกินได้เหรอลูกพ่อพ่ออ้อยอ้อยอ้อยพ่อ หลังเป๋ผดเนาะ ไปนะครับ กลับไปแล้วครับ เอาไว้ไปฝากพี่เสือหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะ อุ้ยเจอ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 
ครับไปเยี่ยมพี่บัวครับ
มามาเยี่ยมพี่บัวแต่จะเอาอ้อยไปฝากผู้มีพระคุณนะ
ฝากใคร โอ้ยยาพานบัวไปไหนดิ
เออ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 มีตะดานเลยเห็นบอ โอ้ผมมีร่มครับผมมีร่มครับ
พี่บัวอย่าแย่งไว้เด้อ
ไปได้ไหมพี่ชื่นนะ
มาแล้วให้ทำให้จากไปทำให้รักและจากไป
มามามาให้อยากแล้วก็จากไปนะนี่นะ โอ้พี่บัวรักแดดนึ่งเฉย พี่บัวแดดนึ่งเฉย
สาวชื่นสาวชื่นไปอยู่นี่ตัวนี้สาวชื่น
เอาชื่นดานดานครับมิตรดานเลยครับ
ร้านหลายสมุนี่ อ่ะ โอ้อาพี่สะใภ้บ่
เสียเอาไปฝากเสียเอาเสียเอาไปฝากพ่อ
ฮะ ฝากพ่อครับแล้วมาหาพี่บัวก่อน
แล้วยางหาพี่บัวให้พี่บัวอยากแล้วก็จากไป
ผู้สาวผู้สาวย่านมานี่
ไผ่สาวโน่นะ
ว้ายผู้สาวตกใจแล้วบ่นี่
ผู้สาวตกใจผู้สาวตกใจ มาถามผู้สาวเบิ้ง
หมากระไดเนาะ
เฮ้ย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 
สองตัวนี่ผู้นี้
เฮ้ยผู้สาว
นาโน่เป็นพี่
เฮ้ยเฮ้ย
นาโน่เป็นพี่
โก้
โอ้ตำผู้เบาเลย โอ้คักขนาดเลยผู้สาวแหม
รักกล้วยกินกล้วยผู้สาวสาวบ่นี่ ล่างกันสิยาย โอ้กล้วยนะบ้านบ่เป็นหยังดอกไปกินครับนะเออกินกล้วยนี่ยายก่อน
เจ้าเจ้าผู้สาวตำดากผู้เบาด้วยนั่น โอ้ ให้แน่จักลำให้แน่จักลำไปเอาฟังพุ่นไปเอาฟังพุ่นสิตกแล้วไปเอาฟังพุ่น บอคือบ่ไปเอาฟังพุ่น ฟังพุ่น
โอ้ขอยานผู้สาวเพื่อน
ฟังพุ่นยังวะ
มา
โอ้ยย่านกะย่านโพดเนาะ
ผู้สาวแต่ผู้สาวไว้ด่าเขา
เอาให้ผู้สาวก่อนจักลำ
เดี๋ยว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 
พอละบ่ให้บ่เป็นหยังดอก
บอสิให้อยู่แต่ว่าหาจังหวะดึง <laughs> พอผู้บ่าวกับย่านผู้สาว
สาวไอ้ลูกเอา
เย่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยผู้สาวนี่กับเพื่อนเนาะ ดาวว่าคิดถึงคือคิดผิดมามันให้ข่อยนี่ว่าสัน คิดถึงคือคิดผิดเนาะไอ้พ่อว่าสัน
ลงนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเอาเอาเอา
กว่าจะถึงบ้านพ่อนะคะ เจอด่านนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณครับ
จะไปใส่ตูทำไมครับ
ครับ
ครับเออเออเออ